านไปนะครับ เชียร์บัตรธรรมดาใช่ไหมเนี่ย
กลับไปเป็นรอบเหมาเนาะบัตรธรรมดาเก็บไว้ก่อน เอาใส่กระเป๋าไว้แต่สัญญานะถ้าเหงื่อออกแล้วปรากฏว่าบัตรละลายเราไม่รับนะครับ ต้องซื้อใหม่นะฮะ รอบเหมาต่อไปเป็นสามชาติดีกว่าเนาะ
นะ
รอบเหมาของพลอยหินอ่อนนะครับเหมาสามชามาหลายรอบเลยนะครับผม
อันนี้จากแพทย์ประจำตำบลห้วยยังนะเหมามาแล้วขอจังหวัดสัมชามาด้วยนะ
ครับผมเจ๊หมูนะเจ๊หมูขอหญิงล้านลามาด้วยนะครับ คุณผู้ช่วยเฉลิมนะครับไทยแท้หมู่สองปลายนาจังหวะสามซ่านะครับมอบให้กับแม่บ้านปลายนาทุกคน
มีนะสามชา
คุณมาลีพลสอนนะครับบ้านปลายนาหมู่สองนะครับ จัดร่วมกับผู้ช่วยประสิทธิ์ลานไผ่นะฮะ
อันนี้แม่ค้าตลาดสดศรีพิทักษ์นะครับเหมามาด้วยนะ
เดี๋ยวจัด สามโหสามชาให้แล้วก็หญิงละลากันแล้วกันสองรอบนะฮะจังหวะสามชามันๆนะต้องขอขอบคุณที่เหมากันมานะครับผม ฮะ แม้มีการมาท้าสเอลดาบอกกี่ใบแล้วบัตรสองรอบอะ
เอาจับให้เลยเนาะ
เอา เอาสักสิบใบได้ไหมว่ากันอ่ะ ครับผมอ่ะช่วงนี้ หญิงละลานะครับสามโหสามชานะฮะ เฮ้ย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 
เที่ยวเที่ยวหัวใจเที่ยวทุกวันจะไปไหนดีวะ เพื่อไปเที่ยวกันดีกว่าไปแล้วตามปากคนต่อ ไหนต้องจะขอเบอร์เราเธอไม่ให้เบอร์ก่อนเล่นตัวก่อนก่อนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงรักโไม่ใช่ผู้หญิงรักโแต่ผู้หญิงลันลา ฉันไม่ชอบความที่เราจะชอบคนรักเขาที่ไว้ใจเรื่องราวเรื่องหน้าตาเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิกไม่สวยปานนางฟ้า ถึงไม่แค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องก็พา ไม่ถึง มาโนราตรีนี้หน้าเวทีและถึงไหนจัดใครวันแน่มาเด็กแข่งกับฉันคนพอจะถอยไปแล้วเกินขอดูว่า ให้ฉัน ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักหนูแต่ฉันเป็นหญิงละลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาไม่ชอบคนชอบเมาที่ไว้ใจเรื่องลาดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงละลา ถึงไม่ละไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ไปถึงฟ้า มาโนราตรีนี้หน้าเวทีและถึงได้ถึงกันใครวันนี้มาเต้นแข่งกับฉันคนพอกันถอยไปแล้วกันขอหนึ่งงานขอให้ฉันละลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักหนูแต่ฉันเป็นหญิงละลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาไม่ชอบคนชอบเมาที่เอาใจเรื่องลา ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงละลา ถึงไม่ละไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา
ไปไหนไปไหน
ไปถึงฟ้า ไปถึงฟ้า เฮ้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 
อ้าวรอบหน้าไปโหกันหน่อยเลย
บ้านเรานี้กำลังโชคดีมามาลายตา ก็ไม่เรียนมาและโลกมันเอาก็ได้เป็นกับน มีงานก็ผู้บ้านก็กำลังเวลา เรียนตามฝันนะ ตามโมแล้วก็มี อ้าวโอ้ยดังแต่รักฉลองหน่อยบ้านเราโชคดีอ้าวโอ้กันให้นานๆฉลองบ้านคนนี้โชคดี
เอาไปซะอย่างนั้น
วันไหนจะเช่าไฟ
ขอเสียงหน่อยนะ แม้ไอเรา